สำหรับทิศทางเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ อย่างที่บอกไปว่าธนาคารโลกประเมินว่าน่าจะขยายตัวได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าตอนนี้จะมีโครงการต่างๆจากภาครัฐบาลเข้ามาช่วยกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือชาวนาหรือว่าการดูแลทิศทางเศรษฐกิจ แต่ว่าหลายๆคนมองว่า นโยบายของรัฐบาลที่ออกมาอาจจะไปเห็นผลในปีหน้า ซึ่งอาจจะทำให้เศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขยายตัวได้ดีกว่าปีนี้นะ ดังนั้นธนาคารโลกมองว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
เศรษฐกิจของเรานี่น่าจะพลิกกลับมาสดใสได้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ค่ะในปีหน้าเนี่ยเราก็มองว่าเศรษฐกิจไทยก็น่าจะโตได้อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมค่ะ
หลักๆเลยเนี่ยก็คงจะมาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะซึ่งจะทำให้การส่งออกของเราเนี่ยน่าจะสดใสนะคะกว่าปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของความต้องการสินค้านะคะจากต่างประเทศซึ่งก็น่าจะเป็นบวกนะคะใน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ดูว่าความต้องการสินค้าภายในประเทศเราเองนะคะก็น่าจะฟื้นตัวเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่อย่างที่เรามองกันนะคะว่าภาครัฐเองใช่ไหมคะก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นนะคะมีแผนการที่จะใช้งบประมาณอย่างอย่างเต็มที่นะคะในปีหน้าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยภาครัฐเองก็จะมีส่วนช่วยนะคะในการเพิ่มความต้องการนะคะหรืออุปสงค์ภายในประเทศเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ มาตรการของรัฐบาลที่เริ่มออกมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราจะได้เห็นผลต่อเศรษฐกิจประเมินไหมคะว่ามันน่าจะเห็นผลชัดเจนได้สักเมื่อไหร่ และจะทำให้ทิศทางเศรษฐกิจปี ห้าแปด ของเราเนี่ยเติบโตอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ดร
ค่ะก็ยังต้องต้องเรียนตามตรงว่าการลงทุนของภาครัฐเนี่ยนะคะที่ที่ประกาศออกมาคือตามงบประมาณที่จะออกมาแล้วก็ยังมีมาตรการที่จะเร่งการเบิกจ่ายนะคะส่วนหนึ่งนะคะของงบประมาณปีห้าแปดแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือมันมีงบประมาณส่วนที่ปีห้าเจ็ดนะคะที่ยังใช้ไม่หมดนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็นะคะพยายามที่จะเบิกจ่ายตรงนั้นเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ยังมีเงินที่จะเหลือจากโครงการก่อนๆปีก่อนๆอีกนะคะเพราะฉะนั้นภาครัฐเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการเร่งการเบิกจ่ายนะคะการลงทุนของภาครัฐเองเนี่ยแม้ว่าเม็ดเงินเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ดูเยอะนะคะแต่ว่ามันมีผลนะคะกระทบ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
เชิงบวกนะคะต่อภาคเอกชนด้วยอันนั้นแหละสำคัญกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ารัฐสร้างถนนหรือว่าสร้าง
เอกชนก็ลงทุนไปด้วย
ใช่หรือว่าหรือว่าสร้างทางรถไฟซึ่งทำให้การขนส่งสินค้าง่ายขึ้นนะคะการเข้าถึงตลาดง่ายขึ้นเอกชนเองนะคะซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยถ้านับใน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จี ดี พี เนี่ยเขาใหญ่กว่าภาครัฐเยอะนะคะประมาณกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็อยากจะลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยตรงนี้ต่างหากนะคะที่จะเป็นที่จะเป็นตัวที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะดูเหมือนว่าทิศทางเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มจะสดใสมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีการลงทุนจากทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน แต่ว่าปัจจัยเสี่ยงที่เรายังต้องติดตามนะคะ เพราะว่าที่พูดมาเหมือนจะมีแต่ด้านดีคราวนี้อยากให้มองถึงด้านปัจจัยลบด้วยเพื่อที่จะได้มีการระมัดระวังไว้ค่ะว่าปัจจัยเสี่ยงในปี
ค่ะ
สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด เราให้น้ำหนักภายในหรือภายนอกมากกว่ากันนะคะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในในปี ห้าแปด เนี่ยก็ปัจจัยเสี่ยงก็ยังคงมาจากต่างประเทศอยู่นะคะเพราะว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจใหญ่ๆซึ่งเป็นตลาดส่งออกใหญ่ของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่ายุโรปหรือว่าญี่ปุ่นหรือว่าจีนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตรงนี้เนี่ยเราก็ยังต้องจับตามองนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่นักวิเคราะห์หลายๆหลายๆสำนักกันนะคะก็คาดการณ์ว่าน่าจะดีกว่าปีนี้นะคะแต่ก็อย่างอย่างปีนี้ที่เราเห็นแล้วเราก็คิดว่าน่าจะดีกว่าที่เป็นอยู่นะคะก็ไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกเนี่ยนะคะน่าจะเป็นปัจจัยหลักที่เราจะต้องจับตามองต่อไปนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอยากจะขอเรียนอีกนิดนึงนะคะว่าการส่งออกของไทยเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตลาดนะคะแต่มันขึ้นอยู่กับขีดความสามารถในการแข่งขันของตัวสินค้าเราเองด้วยนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะโตนะคะแต่ว่าเราเนี่ยก็โตตามเศรษฐกิจโลกไปอย่างช้าๆนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามองประเทศคู่แข่งของเราเพื่อนบ้านเนี่ยในเศรษฐกิจโลกแบบเดียวกันเนี่ยเขาสามารถขยายการส่งออกได้มากกว่าประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าเขาผลิตอะไรแล้วเราผลิตอะไรทำไมเราถึงไม่สามารถจะโตสู้เขาได้นะคะตรงนี้มากกว่าที่คิดว่าอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงอันนึงนะคะสำหรับการส่งออกไทยไม่ใช่ในปีหน้าแต่ปีถัดๆไปเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วตรงนี้ภาคเอกชนควรจะมีการปรับตัวยังไงบ้างคะเพื่อที่จะรองรับการแข่งขันหรือว่าเศรษฐกิจโลกที่ดีขึ้นเราจะได้มีการส่งออกได้ดีขึ้นด้วยอะค่ะ
ค่ะภาคเอกชนเองเนี่ยจริงๆก็มีบทบาทนะคะที่จะสามารถมองแนวโน้มนะคะอาจจะมองได้ดีกว่าภาครัฐด้วยซ้ำว่า
อืม ค่ะ
สินค้าอะไรประเภทไหนเขาจะรู้จักลูกค้าเขาดีเขาจะรู้จักความต้องการของตลาดดีนะคะตรงนี้เนี่ยการปรับตัวก็คงจะเป็นต้องสามารถที่จะนะคะเพิ่มนะคะประสิทธิภาพหรือทักษะในการผลิตสินค้าที่เป็นที่ต้องการนะคะของตลาดโลกได้ยกตัวอย่างง่ายๆนะประเทศไทยเนี่ยเราผลิต
อืม ค่ะ ค่ะ
hard disk drive
อืม
เยอะใช่ไหมคะอาจจะเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยโลกเนี่ยความต้องการเนี่ยได้ขยับไปเป็นแท็บเล็ตนะคะกับโทรศัพท์มือถือซึ่งประเทศไทยยังไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะผลิตตรงนี้ค่ะ
ผลิตตรงนี้แต่เวียดนามผลิตอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคเอกชนไทยเองเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนะคะดูซิว่าเราจะหาเทคโนโลยีหาทักษะนะคะหา
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
partner จากต่างประเทศที่จะมาผลิตสินค้าที่โตเร็วเหล่านี้ในโลกได้หรือเปล่าอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ภาคเอกชนไทยของเราต้องมีการปรับตัวค่ะ เพื่อรองรับกับการแข่งขันค่ะ เพราะว่าถ้าหากเอกชนแข่งขันได้ส่งออกได้ มันก็จะเอื้อหนุนต่อทิศทางเศรษฐกิจไทยของเราได้ในอนาคตค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณดรกิริดามากค่ะ
ดีค่ะ